บลัชออนที่มึงชอบและที่มึงรอดและที่มึงไม่รอด
ใช่ เราชอบเนื้อแบบประมาณนี้
เอายัง อุ้ยน่ารักจังเลยอะสีอะไรอะตื่นมาแบบ morning อุ้ยกู skinny เลยอะอุ้ยสวย
เฮ้ย morning น่ารักสีนี้ด
ของปายสีวยมาก
ที่นิ้วก็จะเป็นสีประมาณนี้
อุ้ยน่ารัก
สีเขาก็จะไม่กระตกกระตา
น่ารัก
กรีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิ
รีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิ
ว
ว EP นะคะ No Spot อีกเช่นเคย
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอีกหนึ่งอันที่คนขอมาเยอะมากเลยนะคะ นั่นก็คือ blush on คือ blush on ของเราอ่ะ เราจะบอกก่อนว่ามันมีหลายเนื้อมาก อย่างเช่นเนื้อที่พวกเราใช้กันบ่อยๆ เวลาซื้อตามห้างก็จะเป็นเนื้อแบบเป็น powder แต่มันจะมีบางเนื้อที่เป็นครีมเหมือนกัน เทคนิคการใช้ก็คนละแบบ
ครีมที่เราชอบ ครีมก็คืออย่างนี้ปะก็คือ 3CE ปะ
Yes
โอเค
คือมันมีทั้งเป็น stick แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คืออันที่พวกเราชอบอันนี้ 3CE มันมีหลายสีมาก
มาเปิดสีกัน
เราชอบเนื้อแบบประมาณนี้
เอายัง อุ้ยน่ารักจังเลยอะสีอะไรอะของเนะชาดา
เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึง เป็นอันที่เราเกือบจะชอบ อันนี้เป็น Stila อันนี้เป็น 3CE
อุ้ย
ลองสังเกต Stila นะ เนื้อเขาจะดูเป็นหยุ่นๆมากกว่า 3CE เนื้อเขาจะแข็งกว่าหน่อย
มึงสเตลล่ารุ่นพวกเนี้ยเคยดังมากๆวิ
ใช่ แต่ว่าเนื้อมันเกลี่ยยากสำหรับคนที่ไม่เคย
หยุ่นมากมึง
วิธีในการทาตัว blush on แบบนี้นะคะ คือแปะเข้าไปถูถูเลย เสร็จปุ๊บ blend ที่หลังมือเล็กน้อยนะคะ ให้เขาติดมาที่นิ้วนิดหน่อยแปะเข้าไป
อันนี้
ค่อยๆเกลี่ยออกด้านข้างแบบนี้ วิธีการ
นี่คือสีอะไรบอกสีหน่อย
Hollyhock
ฮอลลี่ฮอกน่ารัก
ซึ่งกูทาใต้ตาด้วย แล้วกูก็ทาแก้มได้ด้วยแล้ว
ก็คือใต้ตากันบวมอะหรอ
ถูกต้องใต้ตากันบวมก็ใช้ได้อันนี้
เฮ้ยมึงสีไฟตรงนี้มันแบบ
มันสว่างมากๆเลยอะ
มันสว่างไปป้ามึงว่า
แต่หน้าเราสวยเราไม่เป็นไร คือถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเกลี่ยยากสำหรับมือใหม่ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ครีม แต่ข้อดีของครีมคือมันจะอยู่ได้มากกว่า blush on ที่เป็น powder เพราะว่าครีมพวกนี้แปะลงไปปุ๊บทาแป้งทับ มันจะดูเป็นธรรมชาติแบบเฮ้ยผิวเรื่ออะไรอย่างเงี้ย
อะสำหรับใครมือใหม่ อันนี้เป็นสีพี่เนะค่ะ สีออกดูส้มๆ ชื่อว่าสี Morning Skinny คือแบบ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตื่นมาแบบ morning อุ้ยกู skinny เลยอะถ้าเกิดใครไม่ถนัดใช้นิ้วแบบพี่ปายนะคะเนะชอบใช้แป้งอย่างเงี้ย
เฮ้ย morning ใช้นิ้วแบบพี่ปาย แป้งตัดๆหน่อย
จิ้มจิ้มอย่างนี้แล้วก็ตุ๊บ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 
อ่ะแปะลงไปเหมือนกัน วิธีการคือเหมือนกันนะคะ เราสองคนก็คือแปะลงไปตรงประมาณนี้ วิธีการทาบลัชออนก็คือปัดขึ้นตรงนี้ก็ได้ ปัดตรงนี้มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นิดนึงใต้ตานิดๆมา
แล้วก็อย่างนี้ กูอยากเอาอันนี้มาใกล้ๆให้ดูว่า คือสีเนี้ยมันจะทำให้มึงดูแบบแทนขึ้นเฉยมันจะส้มแล้วมันทำให้เหมือนมึงบ่มแดดอะเห็นปะ
มันดูบ่มแดดว่ะเฮ้ยสีนี้น่ารักเดี๋ยวกูไปซื้ออันนี้บ้างดีกว่า
บ่มแดดมันจะแบบโอ๊ยร้อนอยู่ดีก็ร้ อนมากเล
Morning Skinny
ย แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ คือสีนี้คือสีพี่ยิปด้วยซื้อตามยิปซี
แต่กูใช้สีประมาณนี้ไม่ได้
สีแดงหน่อย
EFC อะใช้สีนี้ได้
จ้ะ มึงถ้าเกิดกูปิดแสงมึงจะเห็นเลยว่ามันแดงมาก
แดงมาก
ชื่อสีว่า Primula นะคะ
จะบอกว่าเวลาซื้อพวกเนี้ยให้ลองที่ผิวอย่าแบบดูแค่ตา เพราะสีบางสีเนี่ยมองแค่ตาเนี่ยมันเป็นสีหนึ่งพออยู่บนผิวเราเป็นอีกสีหนึ่งเพราะฉะนั้นคือลองที่ผิวเลย ลองที่หลังมือลองที่แก้มเลยว่าสีมันออกมาเป็นสีไหน อย่างที่เราเห็นมันแดงมากจริงอะแต่จริง
อ่ะให้ดู
ๆแล้วอะมันไม่ได้แดงขนาดนั้น
พามูล่านะ
คือมันแบบ
จริงๆมันแดงมากเลยนะ แต่มันเป็นแดงก่ำหน้ามึงกินมะเขือเทศอ่ะ
แดง จริงๆจริงๆ
อ่ะข้างเนี้ยมันจะแดงแบบ อุ๊ย แดงจังเลย
เอ้ยมันเป็นสีอีฟจริงๆอะมูล่า
แดงแบบคนหนาวเหรอ
ประมาณนั้น
อ่ะ ส้ม ส้มมันอย่างนี้เลย
ทาเบาๆ
อุ๊ยถ้าเป็นเบาก็จะเป็นอย่างนี้
แนะนำให้เกลี่ยเบาๆ บางๆ ค่อยๆ เพิ่ม layer เพราะไม่งั้นมันจะบง
อ่ะสมมตินะ กูใส่เยอะหน่อยนะ
เยอะไปละเยอะไปหมดแล้ว
แบบเพื่อให้แบบมึงเห็นว่า
อ่ะ อันนี้ส้มอันนี้ชมพูแดง
ส้ม แด ง แล้วก็อุ้ยร้อนแดดออกงงมากเลย
ไอ้แปะจมูกนิดๆอ่ะ
burn baby burn โอเคประมาณนี้นะคะ
น่ารัก โอ้ดี
อาจนี้ไม่มีหน้าให้ใส่อันอื่นแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวหน้ากูเอามาเป็นตัว
คือหน้าหมดแล้วอะ
brush ที่เราชอบมีแบบ stick ด้วยนะคะ เกลี่ยให้ดี ต่อมาเป็น powder ง่ายๆ ที่เราซื้อทั่วไปตามที่เราเจอละกัน หลักการเลือก powder มึงมีปะหรือแค่เลือกสีเนื้อ
ไม่มีสำหรับกูนะ กูง่ายมากๆเลย powder ถ้าเกิดเป็นแบรนด์กูชอบของนา มาก และสีก็คือ
Orgasm ปะ
Orgasm กับ Deep Throat
ก็อยากให้เขาดูเพราะว่ามันดูสกปรกมาก
เลย สำหรับถ้าเกิดใครเลือกอะไรไม่ออก อันนี้ของกูคือ Orgasm แล้วชื่อเขาก็คือแบบน่าจดจำอ่ะมึง อุ้ยเห็นป้าสีจริงอ่ะสวยอ่ะ
เอ้า อันนี้คือ Deep Toast
Deep Throat สำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้ออะไรก็คือต้องมี Orgasm กับ Deep Throat เอาไว้เลย
Orgasm ดีมาก จะบอกว่าสี Orgasm นะคะ เป็นสีที่สำหรับเรานะ เหมาะกับทุกสีผิวเลย แล้วก็ใช้ได้แบบไม่กระตกกระตาก Deep Toast นะคะ จะออกเป็นสีชมพูแบบนี้ ที่นิ้วก็จะเป็นสีประมาณนี้
อุ้ยน่ารัก
นี่สีเขาก็จะไม่กระตกกระตา
น่ารัก
ก แต่ปกติอะเราจะมีหลักการในการลงอายแชโดว์คือสีเข้มจะลงช่วงตรงนี้ สีอ่อนจะลงตรงหน้าแก้มตรงนี้จะได้ดูน่ารักขึ้น
อ๋อ
แล้วก็สีอ่อนจะลงใต้ตาด้วยนิดนึงก็จะเป็นยาวๆ
ตามูตามี
ถูกความเป็น Orgasm จะลองสังเกตเห็นว่าเขามีสีทองทอง
เขามี glitter ด้วย
เหลือบทอง ปัดไปก็จะไม่กระตกกระตาก
และอีกอันนึงนะคะ เป็นที่เราโปรดปรานและใช้บ่อยมากของ Intuit
อันนี้ Intuit ราคาแบบไม่แพงเลย สีที่เราชอบขโมยเนี่ยใช้
คือสีนี้
ดูเป็นแบบนี้แต่จริงๆปัดออกมาไม่กระตกกระตาก
สี Marry Me อ่ะ
Marry Me กับ
คือแบบแดงน่ารักมาก อันนี้ให้ดูตัวอย่างของกระตกกระตากนะจ๊ะ
ส้มมากนะ
อ่ะ ไหน example ให้ดูสิ
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ไม่ได้ว่ะอันเนี้ย
อันเนี้ยดี มันจะแดงมากๆเลยนะ เวลาใส่มือ แต่ว่าไม่
พอเวลาไปอยู่บนผิวไม่ขนาดนั้น
เวลาอยู่บนผิวอะน่ารัก
เอาอีกข้างหนึ่งมาเฮ้ยอีเหี้ยทำไม
วันนี้แสงเราเป็นแบบ แสงเราตกใจนิดนึงนะ โทษทีนะ
มาเอา mini heart
มึงจะมีทุกสีบนหน้าไม่ได้นะ เฮ้ยแต่น่ารักเห็นปะ
เออ แต่อันเนี้ยไม่ได้
เห็นปะมันลอยอ่ะ
อันนี้มันลอยอะ
เออ ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดู
เนื้อ powder นะคะ ยี่ห้อที่บางทีมันไม่ค่อยดีมากเนี่ย เวลาปกติเนี่ยทาไปปุ๊บ ระหว่างวันเขาจะหลุด
อืม
แบบออกไปจากหน้าเราเยอะพอสมควรก็ต้องเติมใหม่ แต่ยี่ห้อที่เราเลือกมาเป็นยี่ห้อที่เรารู้สึกว่าปัดตอนนี้ก็ยังอยู่จนถึงเย็น
อืม มียี่ห้อไหนอีก
ยี่ห้อที่กูชอบคือ Cosluxe คือกูใช้ทุกวัน
อุ้ย
อันนี้สีจะออกมาเป็นประมาณ
สวยอะมึง
น่ารักปะ
เออ
มันจะออกส้มๆไม่พอเวลาปัดออกมา
แล้วไม่ได้อ่อนไปหรอ แล้วมันไม่ดูแทนไปหรอ
มันไม่ดูแทนเว้ย เวลาปัดออกมาอันเนี้ยดันเป็นสีที่เยอะแบบพอดีสำหรับผิวกู
อุ๊ยสวย
เนื้อมันนุ่มมากเลยอ่ะเอาอีกอันนึง insert
นี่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 
เออ เห็นปะ
สีนิ้วก้อยนะทุกคน
สีนิ้วก้อยนะทุกคน
สวย
จริงๆ ดีมาก อีกอันหนึ่งที่ชอบนะคะ ที่เราจะใช้คู่กันกับตัว blush on ของ Cosluxe สีอันนี้บอกก่อน 404 นะคะ
อืม กูรู้ละ กูเอาไฟไปไกลๆหน่อยก็ได้ไง คือบางทีก็ไฟก็เกินไปเนาะ
ใช่อ่ะสวยนี่
อ่ะอย่างนี้สวยกว่าเยอะเลยอืม
งง อีกอันนึงที่ชอบคือ 3CE อันนี้สีชื่อว่า Make Me Blush นะคะ มันจะเป็นสีแบบนี้ ข้อดีของเขาคือเวลาปัดรอบแรก เราจะปัดรวมทั้ง 2 อัน และปัดทั้งหมดหน้า แล้วเราจะใช้สีอ่อน ปัดตรงหน้าแก้มตรงนี้ จะลองทุกอันเลยเหรอ
ใช่ เราลบอันนั้นไปแล้ว อุ้ยสวยอ่ะ
เออ แล้วก็ใช้สีอ่อน ปัดตรงใต้ตานิดๆ
ใช้สีอ่อน
ให้ดูเหมือนแบบหน้าทะนุถนอ
หน้าทะนุถนอมอุ้ย
ม ตะมุตะมิ
การเอาสีอ่อนปัดใต้ตาแบบหน้าทะนุถนอมเลยเนาะ
มันจะดูแบบหน้าทะนุถนอม ดูเป็นงุ้งงิงดี
เดี๋ยวเอาคอสลุกมาใช้อีก มีอันไหนอีก
มีอีกค่ะ อีกอันที่ชอบคือ Tarte รุ่นนี้เป็น limited มันจะขายพร้อมกัน3 palette แต่ว่าข้างในอ่ะสีเขาไม่เหมือนกันเลย จริงๆก่อนหน้านี้ใช้ตั้งแต่รุ่นที่เป็นกลมๆแล้ว พอรุ่น limited อันที่ 2 ออกมาก็ซื้ออีก
แล้วมันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอันกลมๆ อันนี้เป็น highlight
อืม
bronzer แล้วอันนี้ก็เป็น blush
เออจริง
ซึ่ง blush สีประมาณนี้นะคะ ลงช่วงประมาณแบบใต้แก้มตรงเนี้ยกำลังดีเลย เพราะฉะนั้นคือ palette เดียวใช้ได้หมด
จริง
อันสุดท้ายที่ชอบเหมือนกันแต่ต้องลงเบามือคือ for you two
พอ YouTube กับ Intuit ไม่เหมือนกันใช่ไหม
คนละอันคนละยี่ห้อนี่
โหเลิศ
แต่จะบอกว่าวิธีการในการที่จะลงใด ๆ ก็ตามเนี่ย ให้ปัดเบาๆก่อนในทุกๆยี่ห้อเลย
อ่ะ อันเนี้ยกูอาจจะไม่ได้ชอบเพราะว่ามันแบบมึง get ป้ามันอยู่บนผิวอีกแล้วอะ
ใช่ มันดูบนผิว มันดูบนผิวมันไม่ได้ดูเป็นแบบเข้าไปอยู่ในเนื้อเดียวเหมือนเป็นธรรมชาติ
again อันเนี้ยเนี่ยเข้าเนื้อหมดเลยเห็นปะ
ถูก จะบอกว่าสำหรับใครที่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ในการซื้อ blush on สามารถซื้อ blush on แล้วสามารถใช้ได้กับทั้ง eyeshadow ใช้ได้กับแก้ม และใช้ได้กับปากด้วย อย่างเช่นอันนี้ สามารถทาตาได้ ทาปากได้ และก็ทาแก้มได้ ดังนั้นถ้าไม่อยากลงทุนเยอะ ลองซื้อจาก blush แล้วปัดเบาๆ มันก็จะทำให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะ
ขอลองหน่อยดิอุ้ยสวย
น่ารักสีนี้ด
ของปายสีวยมาก อ่ะโอเค ตอนนี้ใช่ไหมคะ มีแต่คนถามมาว่าทำไมเนะดูหน้าเปล่งปลั่งขึ้นช่วงนี้
เออ
จริงๆแล้วนอกจากทำหน้าแล้วไม่ใช่ ก็คือว่าเทคนิคเวลาแต่งหน้าเสร็จอะใช้สเปรย์
น้ำแร่
น้ำแร่ยี่ห้อใดก็ได้ฉีดหน้าไกลๆนี้ดอกไม่ใช่แบบฉีดซะหน้าเปียก
จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะอย่างจังแซมมุนก็มีแต่ว่าบางคนแพ้ใช้อันเนี้ยไม่แพ้ชัวร์
ของกูใช้ยูเซอรีนเสร็จแล้วหน้ากำลังชื้นๆไฮไลท์แน่นอนทุกคนรู้ว่าเนะหน่อยถึงว่าใช้ของอะไรก็ได้เลยนะไฮไลท์อะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบของพี่เนนะเพราะของพี่เนไม่มีขายแล้ว
ไม่จำเป็นต้องเป็นของเนะนะเพราะของเนะไม่มีขายแล้วมึงแถบสีที่มึงอยากได้อะแตะเข้าไปเบาๆมึงคือแบบมันจะซึมเข้าผิวแล้วหน้ามึงเงาแบบ
เฮ้ยกูไม่เคยใช้เทคนิคนี้เลย เงาแบบเป็นธรรมชาติเหมือนเกิดมาแล้วหน้าเงาเลย
งงเหนื่อยมึงแบบเอ้ย
เฮ้ยดีอะสวยอะเฮ้ยสวยอะดีเห็น
เห็นปะ มันจะไม่ได้ปืดอะแล้วมันติดมาก
เออจริงมันติดกว่าเทคนิคนี้ติดกว่า
แค่นี้ละค่ะ
บาย
ถ้าเกิดอยากให้เราลองอะไรอย่าลืมนะคะ
ถ้าคุณขอเราลองให้นะคะ
มึงหน้าแดงเหมือนแพ้กุ้งกูงงเฮ้ยแต่ว่าบางทีการที่มันแดงเกินแบบเนี้ยคือในชอบนะกูไม่ได้ชอบสไตล์เกาหลีที่แต่งแบบ
แพ้กุ้ง แบบไม่แต่งแล้วอ่อนมากๆใช่ป่ะ
ใช่คือกูจะชอบโซนแต่งหน้าเกาหลีที่แบบ 3CE โมเดลที่เขา
หน้ากูจืดมาก มีสี
จุกกันแล้ว
เออจริง
อย่างนั้นน่ารักตะกี้เทคนิคตะกี้มันทำให้เงาแบบไหนนะ
มันเงาแบบไม่ปลอมแต่ป่ะ
แต่หน้าปลอมอะตอนนี้
หน้าปลอมไปแล้วเพราะฉะนั้นเงาห้ามปลอม
อ๋อ โอเค